วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off นะครับ kick off คือเปิดอย่างเป็นทางการนะครับการปฏิรูปมหาวิทยาลัยที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า re-inventing university นะครับที่จริงโครงการนี้ก็ได้เริ่มมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทดลองนะเปการทดลองนะตอนนี้ก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วด้วยความด้วยความมั่นใจแนละ้วว่าจะทำได้นะครับก วัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องต้องการการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับให้ทันโลกทันสมัยนะครับที่เราก็ทราบอยู่โลกมันกำลังเปลี่ยนนะฮะไปสู่ยุคอีกยุคหนึ่งแล้วนะครับในอีกด้านหนึ่งก็มหาลัยของเราที่ผ่านมาก็เน้นเรื่องการสอนการวิจัยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ไปสู่การปฏิบัติ เท่าที่ควรนะครับม,มีไปถึงเหมือนกันแต่ว่ายังยัง,ย,งยังไม่พอยังไม่เป็นที่พอใจนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องทําให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสอนคนที่จะไปสู่การงานได้มากๆจริงๆแล้วเป็นงานที่ดีนะครับแล้วก็ทําให้เกิดมหาลายัยที่ต้องทําวิจัยที่จะเอาไปใช้นะในทั้งในทางเกษตรกรมกรมอุตสาหกรรมพันธุชยกรรมการแพทย์สาธารณสุขอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย การทานวัตกรรมนะครับก็จะต้องเป็นนวัตกรรมที่ไม่ใช่อยู่แต่ในอยู่แต่ในสถาบันเท่านั้นแต่จะต้องไปสู่ประโยชน์ใช้สอยของประชาชนได้จริงๆกาทำเรื่อง Reinventing University ที่สำคัญก็ต้องอยู่ที่อธิการบรดีอยู่ที่คณะบดีอยู่ที่หัวหน้าสาขานะครับต้องมีความเห็น บทบาทของตนเองไม่จะต้องเป็นผู้นำนะครับที่สําคัญที่สุดก็อาจจะเป็นท่านอธิการบดีนะครับรองไปก็คือท่านท่านคณะบดีแล้วก็ท่านหัวหน้าสาขาวิชาต่างๆนะครับมันก็จะมีทั้งเรื่องวัดต่มอัพแล้วก็มีทั้งเรื่องท็อปดาวนะครับวัดต่มอัพก็คือแต่ละสาขาเห็นว่าตนเองควรจะรีอินเวนต์อะไรบ้างนะครับส่วนท็อปดาวก็คือมหาวิทยาลัยเห็นอย่างไร คณะเห็นอย่างไรนะครับมหาวิทยาลัยเห็นอย่างไรเนี่ยก็ควรจะต้องมารับเอาอความห่วงใยของประเทศด้วยมารับเอาปัญหาของประเทศด้วยไปคิดแล้วก็รับเอาแล้วก็ช่วยกันหาโอกาสใหม่ๆให้แก่ประเทศด้วยนะครับมหาลัยก็จะเป็นทั้งเป็นทั้งที่สอนคนที่วิจัยคนแต่ขณะเดียวกันก็เป็นที่ที่ให้อนาคตให้โอกาสแล้วก็ให้การให้ความทักษะในการที่จะเอาไปปฏิบัติ้วยครับ ก็มาร่วมงานวันนี้ก็ได้พบป,ปะท่านผู้บริหารก็ฝากเอาไว้ว่าให้ปฏิรูปมหาลาัยอย่างเพลิดเพลินอย่างมีความสุขอย่างอย่างอย่างที่ที่ควรจะทำนะครับไม่ไม่ควรจะทำเป็นงานประจำอย่างเดียวนะครับก็เชิญท่านรองสุภาชัยให้รายละเอียด ครับคค่ในในการแบ่งกลุ่มมหาลัยนี่เขาจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มเเป็น5้ากลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่จะเน้นเรื่องของการวิจัยระดับโลกนะครับกลุ่มที่2ก็คือพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ก็เป็นเรื่องพัฒนาพื้นที่นะครับกลุ่มที่4ี่ก็เป็นการนําศาสนาเนี่ยมาพัฒนาคนนะครับให,ให้มี มีมีปัญญาทางด้านคุณงามความดีนะครับแล้วก็กลุ่มที่4ก็จะเป็นเรื่องเฉพาะด้านเป็นโปรเฟชชั่นัลเป็นเรื่องๆไปครับไอ้กลุ่มที่5นะครับเรากำหนดเป้าหมายระยะเวลารับว่าจะต้องเสร็จสิ้นภายในัคือจริงการการพลิกโฉมมหาลายัยหรือการปฏิรูปมหาลายัยมันต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยคาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย45ปีแต่ว่ามันต้องทําต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นโครงการในระยะยาว แล้วงบประมาณที่แบ่งได้ยคืองบประมาณใปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้งบประมาณที่เป็นหลายปีอยู่นะครับแต่ว่าโดยแผนเนี่ยเราจะต้องจัดตั้งกองทุนอุดมศึกษาซึ่งกองทุนอุดมศึกษาก็จะเป็นกองทุน,น,นที่อนามาใช้ในการเน้น้นหนักในการาเรื่องของรีอิน e n เวนติ้งนะครับแล้วก็จะมีสา,สามารถสร้างความต่อเนื่องได้ครับ